สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้ว พี่น้องนี่แม่ครัวบ้านนอกสิมาเฮ็ดแหนมนะคะเนาะ แหนมหมูเนาะพี่น้องเนาะแหนมหมู อ่าแม่ครัวบ้านนอก ไปตลาดซื้อหมูมาแล้วก็มาเฮ็ดสะอาดล้างให้สะอาดแม่ครัวบ้านนอกสิบ่ซื้อแบบ ซื้อแล้วให้เขาปั่นนะคะซื้อแล้วให้เขาบดให้บ่เอานะคะพี่น้อง เฮาล่ะบ่ฮู้ว่าเครื่องปั่นของเขาสะอาดส่ำใดเนาะเออ คืออยู่ในตลาดที่เฮาเฮ็ดกินเฮาเฮ็ดกินเฮาอ่ะ เฮาก็ ซื้อเป็นก้อนมาดีกว่าเนาะค่ะเป็นก้อน แล้วเฮาก็มาเฮ็ดให้มันสะอาดเนาะค่ะพี่น้อง อ่าแม่ครัวบ้านนอกก็ใส่หมู ส่วนสะโพกเนาะค่ะสะโพกเนาะ ค่ะ แม่ครัวบ้านนอกก็เอามาล้างน้ำแล้วก็มาหั่นแม่ครัวบ้านนอกก็สิล้างเกลืออีกเทื่อนึงนะคะพี่น้องเนาะล้างเกลือเทื่อนึง ล้างแล้วเนาะค่ะ ล้างน้ำแล้วแม่ครัวบ้านนอกเอาเกลือใส่เนาะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกก็คั่นคั่น คั่นน้ำเอ่อคั่นเกลือ คั่นเกลือเอา เอาไปล้างอีกเนาะพี่น้องเนาะคั่นให้มัน ให้มันสะอาดเนาะพี่น้อง เนาะ ผู้อื่นเฮ็ดจั่งใดแม่ครัวบ้านนอกบ่ฮู้เด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ว่าสำหรับแม่ครัวบ้านนอกก็จะเฮ็ดแนวนี้เนาะค่ะ เฮ็ดแบบจั่งซี้เนาะ เนาะ แม่ครัวบ้านนอกบ่ได้ไปหาถุงมือเนาะเลยเอาถุงพลาสติกใส่แทนเนาะพี่น้องเนาะ สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เนาะ คั่นให้มัน ครัวบ้านนอกก็สิเอาล้างน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกก็สิใส่ตะแกรงไว้จั่งซี้นะคะเนาะ ใส่ไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนจัก ให้มันออกจักหน่อยนะคะมันออกให้น้ำมันสะเด็ดจักหน่อยเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราก็สิเอาไปฟักเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่เอาเข้าเครื่องบด อ่า โมลีเนตของแม่ครัวบ้านนอกก็มีแต่แม่ครัวบ้านนอกบ่เอาสิสิสิสับเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สับเอา ค่ะแม่ครัวบ้านนอกสิสับใส่เครื่องเครื่องนี้เนาะค่ะเนาะ เครื่องใหญ่แม่ครัวบ้านนอกก็มีอยู่แต่แม่ครัวบ้านนอกก็บ่เอามาใส่เนาะค่ะมาใส่เนาะเพราะมันหนักมันหนักอีกอย่างหนึ่งก็เฮาไปกับข้าวบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เคียงน้อยไปนะคะประมาณนี้นะคะพี่น้อง นี่ ซอย สำหรับหนังมันเด้อค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกค่ะซื้อ ซื้อมาเนาะค่ะต้มอยู่เด้อค่ะพี่น้องต้มหนังเนาะ ต้มหนังพูนค่ะต้มอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ กับบ่หลายค่ะพี่น้องต้มต้มเนาะให้มันเปื่อยๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เออมันเปื่อยๆจักหน่อยพี่น้อง สิบ่บ่เฮ็ดหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าลูกสาวก็บ่กิน เออลูกสาวก็บ่กินแล้วก็ ลูกเขยก็บ่กินเนาะค่ะเนาะ เออเพิ่นบ่กินก็กินแต่แม่ครัวบ้านนอกน้องสาวเพิ่นก็สิกินแต่อัน แต่หนังมันเนาะเออเนื้อมันแม่ครัวบ้านนอกก็สิบ่ใส่หลายใส่ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องอันนี้ก็บ่ เก็บไว้เนาะมันมันสิหลายนะเฮ็ดกินผู้เดียวนะพี่น้อง สับเลยค่ะพี่น้อง ดังดีเนาะพี่น้องเนาะพักไว้ก่อนค่ะ ค่ะสับเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะสับเรียบร้อยแล้ว ละเอียดดีนะคะพี่น้องพยายาม อ่า บ่ให้มีมันเนาะค่ะพี่น้องให้มีแต่เนื้อล้วนๆเนาะค่ะ เนาะค่ะ นี่ใส่นี่ไปนะคะพี่น้อง แล้วก็มันนอกไป ปอกกระเทียมนะคะพี่น้อง ค่ะ ท่านได้ซอยนะคะบ่ทันได้ซอยหนังเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเอาเดี๋ยวไปคั่วมันออกกระสีล่างกระเทียมนะคะเนาะ ค่ะสับกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะเนี่ยสับเรียบร้อยสับสับใส่แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวก็สิเอาหนัง พูดแป๊บๆบ่เปิดฮอดกล้องพี่น้องแต่อยากหัวเนาะไปคั่วบ้านนอก เฮ็ดจังไดก็คือเก่า <laughs> พี่น้องเอ้ยนิสัยเนาะ ปิดนะคะ นี่ เดี๋ยวไปคั่วบ้านนอกก็สิเอากระชอนกล่องเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สิเอา ล้างน้ำเนาะ ล้างน้ำ ต้องล้างน้ำเด้อค่ะพี่น้องแม่นเฮาต้มแล้วเฮาก็ต้องล้างน้ำให้มันสะอาดเด้อหนังพี่น้องเด้อ ล้างน้ำให้มันสะเด็ดเพราะว่ายามเฮามาเฮ็ดมันจั่งสิบ่เมือก นะคะเพราะว่าหนังนี่ แม่นเฮาต้มแล้วเฮาก็ต้องล้างบ่แม่นต้มแล้วให้มันสะเด็ดน้ำค่ะพี่น้องเอาอันนี้เด้อค่ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะ บีบให้น้ำมันออกมันเหมือนกับพี่น้อง นี่ เห็นป่ะค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวพ่อครัวบ้านนอกสิหั่นนะคะเนาะ หั่นให้พี่น้อง ว่าหลายดอกค่ะพี่น้องประมาณนี้เนาะนี่ สามนี่ ว่าไม่ค่อยบ้านนอกเฮ็ดบ่หลายเด้ เนาะ สิได้อยู่ดอกประมาณสักสามห่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ นะคะ ก็จะหั่นนะคะพี่น้องเนาะหั่น หั่น หั่นเอง ซื้อหนัง ซื้อหนังมามาหั่นมาต้มเองก็ดีเนาะค่ะพี่น้องสะดวกสบาย บ่ได้ยากอีหยังเนาะนี่เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดด้วยมือของเฮาเองบ่ต้องซื้อแบบ บ่ต้องซื้อแบบเขาอันหั่นก็ได้เนาะนอกจากว่าเฮาแบบ เฮ็ดขายเนาะเฮ็ดขายก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮ็ดกินก็เอาประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดกินเนาะ นี่ แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็สิมีแต่หนังแบบเขาเขาสไลด์แล้วนะพี่น้องเนาะแม่ครัวบ้านนอกเห็นเขาสไลด์แล้วเรียบร้อยเฮาก็ไปซื้อเอาโลดเนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้องมาต้มอีกเด้อพี่น้องมัน มัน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 เหนียวเนาะเหนียวเหนียว เออ นี่ ใส่ไปเลยนะคะพี่น้องใส่ไปในหม้อนี่ ใส่ไปเลยนะคะ นี่ ใส่ไปเลยนะพี่น้องนี่ ใส่ไป ไม่ว่ามันนอกก็สิมักกินหนังหลายๆนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ นะค่ะพี่น้องประมาณนี้เนาะ ข้าวเหนียวก็สิประมาณนี้นะพี่น้องละลายน้ำจานละลายน้ำเรียบร้อยนะก็ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยนะคะ ถึงขั้นตอนที่สิคั่นแล้วนะคะพี่น้องบัดนี้ ค่ะคั่นเลยนะพี่น้องเนาะคั่นเลยค่ะ ใส่ถุงใส่ถุงเอานะพี่น้องเนาะ ถุงมือก็จะใส่นะพี่น้องนี่ค่ะ คั่นไปเลยนะคะพี่น้อง น้อง ยองจนมันได้เด้อนะพี่น้อง อ่าแหนมนี่ครับพี่น้องเอ้ยขั้นดนแห้งดีเนาะส้มหมู ขั้นดนแห้งดีนะพี่น้องเนาะ ขั้นดนมันก็เหนียวนะพี่น้องเนาะ หอมหอมพี่น้อง เนาะสวยเลยพี่น้อง แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกสิบ่มีใบตองห่อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่ครัวบ้านนอกบ้านนอกอยู่อยู่กรุงเทพเนาะ เดี๋ยวขอขอตัวคั่นก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอขออนุญาตคั่นก่อน นี่ค่ะพี่น้องเรียบร้อยนะคะ คั่นแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิเตรียมใส่ถุงเนาะค่ะเนาะ ถุงอาจสิหั่นเป็นตุ่มเอ้ยสิห่อเป็นตุ่มก็ได้นะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิเอาใส่ ถุงเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง เตรียมใส่ถุงนะพี่น้องเนาะ ค่ะ ถุงเขาก็เอาถุงพอประมาณนะพี่น้องเนาะ ไม่พอเราสิใส่ถุงประมาณนี้นะคะหมูว่าอีหยังคูณอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ นี่พวกเราก็สิเอาใส่ ใส่ไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะปาด เป็น ตุ่มน้อยๆเนาะพี่น้องเป็นตุ่มใหญ่นะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ใส่อีกนิดจักหน่อยเนาะ บีบนะพี่น้องเนาะบีบ รีดลงไปเด้อพี่น้องเด้อ รีดลงไป ที่จริงเขาก็สิเอาถุงใหญ่แต่พวกเราบ่เอาถุงใหญ่นะพี่น้องเนาะ รีดลงไปให้มันแน่นๆนะสิพี่น้อง ให้มันแน่นๆเนาะ นี่ปาดนี่ ข้างๆบ้านตำเอียงปกเล็กปกเล็กปากช่วงใส่ปาก บีบให้มันแน่นๆนะพี่น้องเนาะ ให้มันแน่นๆโอเค พวกน้องก็สิใส่พริก ลงไป พริกเห็นบ่ค่ะพี่น้อง พริกเนาะพริกแดงก็พริกพริกบ้านเฮาพริกกะเหรี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพริกแซ่บแต่พี่น้องลงไป ใส่ไปทั้งกลางมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็หมุนนะพี่น้องเนาะหมุน สิบ่กลายเป็นอัน สิบ่กลายเป็นตุ่มแล้วนะพี่น้องเอาสิก็ได้เนาะคือ บ่ต้องให้มันเป็นอันเป็นอันให้มันอยู่ให้มันอยู่น้ำกันให้มันอยู่สินะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังถุงมันถุงมันหน่อยเนาะ นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ให้มันแน่นๆเนาะ พริกเข้ากับเสียงอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ หนังยางรัดเลยค่ะพี่น้อง นี่รัดไปเลยนะพี่น้อง รัดรัด นะคะพี่น้อง รัดมันเลยค่ะนี่ รัดมันแนวนี่ รัดไว้ นี่นี่ค่ะพี่น้อง รัดจังสี่นะคะเนาะ ถ้าเขาอยากถ้าเขาอยากอันให้มันเป็นตุ่มก็ได้เดี๋ยวไม่ค่อยไปนอกไปเอาถุงอีกแบบหนึ่งมา เออถุงใหญ่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแต่มันอาจสิ มันอาจสิเปลืองเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังโอเคได้อยู่พี่น้อง นี่เอาแบบนี้จัก อันนี้ก็ใส่ตุ่มได้สบายเนาะ ตุ่มพอดีนะพี่น้องเป็นเป็นกระตุ่มเนาะ ถุงใหญ่เห็ดเห็ดเป็นตุ่มก็สิโอเคนะพี่น้อง เห็นปะ นะพี่น้อง ใส่พริกลงไปเลยค่ะพี่น้อง ขวนมันออกก็ได้พี่น้อง เพื่อความสวยงามนะพี่น้องเนาะ <laughs> เพื่อความสวยงามที่เราใส่ ให้เบิ่งจากขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้ายนะพี่น้องเนาะนี่ ประมาณนี้ นะหมุนหมุนหมุนนะพี่น้อง หมุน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  หมุนติ้วติ้วหมุนจังสิละก็รัดไปเลยก็ได้นะพี่น้องเนาะ รัดเอายางรัดไปเลยหมุนติ้วติ้วรัดให้มันจำจำ จำจำมันแน่นๆนะพี่น้องนี่ ให้มันแน่นๆไปเลยเนาะ รัดจักซอง หนังยางเขาบอกอึดตกพี่น้องรัดไปโหลด นะนี่ รัดมันไปย่ามกินเขาก็ ว่ายากย่ามกินเขาก็ปาดจุกมันโหลดนะพี่น้องเนาะ ปาดจุกมันไปโหลด รัดเพียงแต่เขารัดให้มันแน่นๆนี่เห็นไหมคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่น้องเนาะเห็นปะ เออนะคะให้กินเขาเองเนาะ ไปอีกห่อนึงค่ะพี่น้อง ได้อยู่ดอกหลายเติบอยู่ได้พี่น้อง เนาะ แม้ขนาดเทศอัน เห็นไหมคะ ใส่ตุ่มใหญ่จักหน่อยแล้วค่ะนี่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันถุงถุงสีใหญ่จักหน่อยอันนี้เดี๋ยวให้มันได้อีกถุงนึงเนาะ จักนาทีแล้วพี่น้อง มาพี่น้องหลายนาทีแล้วเนาะ พี่น้องห่อจังสี่มันก็ได้เนาะค่ะเนาะ ห่อให้มันได้ หลายแบบให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องห่อตัวนี้ก็สิให้มันแน่นๆคือกันพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวมันก็เนาะก็สิใส่ถุงอีกอันนึงเนาะ ห่อจังสี่เนาะ ซ้อนกันสองถุงนะพี่น้องเนาะ ปึ๊บเห็นบ่ซ้อนกันไปนะพี่น้องห่อพับแนวนี้เนาะ สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะนี่ ปึ๊บจังซี่นะพี่น้อง นั่งยางรัดไปเลยค่ะพี่น้อง นะ สีขนาดกินอีกแบบนึงนะคะพี่น้อง แต่ถ้าเราไปคั่วบ้านนอกไม่คั่วบ้านนอกก็สิมาห่อแนวนี้นะพี่น้อง อันนี้ห่อให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะ พี่น้องก็สิไปประมาณนี้เนาะ พี่พริกเสียงอยู่พี่นะพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะ อ่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยนะคะอาจจะเป็นเงานะพี่น้องเนาะอุ้ย นะคะนี่ค่ะแหนมแหนมแม่ครัวบ้านนอกแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เขามาติดตามเขารับชมมาให้กำลังแรงใจแม่ครัวบ้านนอกเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะค่ะ พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ